ได้ไหมคะ
อุ๊ย จะดีเหรอคะพี่สู้สะดวกไหมคะ
เอา สะดวกไหมคะคุณพี่
อุ๊ย
โอเคเดี๋ยวงั้นเราไปเจอกันที่บ้านนะคะยิ้มเลยสวัสดีค่ะ
เออ คุณพี่ไหวเหรอคะคุณพี่สู้ขา
ไหวไหมคะ
อุ๊ยยินดีมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะก่อนนอนหนึ่งรอบ
ว้าย
ตื่นเช้าก็ซ้ำเศร้า
ว้าย นะคะคุณพี่ชโลมน่าสนใจไหมคะว้ายไปกันดีกว่าค่ะ
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะคะพบกันที่บ้านนะคะ
แพงไหมคะ แพงไหมคะคุณพี่คะ
ไม่แพงค่ะคุณน้องซื้อได้พี่ก็ซื้อได้คุณน้องต้องซื้อได้อยู่แล้วนะคะ
เหรอคะ
แม่กูเกลียดเสียงนี่จังเลย
จริงๆเหรอคะพี่สุขอพี่สุการันตีหน่อยดียังเป็นไงคะ
โอเคไหมพี่สู้โอเคไหม
ครับ โอเคครับ
นะคะการันตีด้วยสามี
ไหวไหมคะ
ไหวไหว
เราไปรู้สึกที่บ้านไหม
ไหวสู้ไหว
โอเคดียังใช่ไหมคะ
นี่ข้างหลังอีกนะ
โอ๊ยตายแล้วคุณพี่จะลงทำยังไงดีคะ
โอเคนะครับโอเคคุณน้องโอเคคุณน้อง
อยากได้อยากได้อยากได้
ไป
เอางี้เดี๋ยวนัดกันดีกว่าเนาะนัดกันด้วยกัน
ค่ะ
คุณว่างวันไหนคะน้องกิ๊ก
สะดวกทุกวันเลยค่ะ
เอาเรื่องแบบนี้สะดวกไหมคะ
โอเค